ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตำบลชะอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ นี่เลยนะครับลานกลางเต็นท์นะครับเราจะเข้าไปติดต่อกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับทุกคนไปกันเลย
เมาส์ค่ะ
พี่เมาส์เนาะ พี่อันนี้ที่ของพี่หมดเลยครับตรงนี้
ไม่ ต้นไม้กั้นเนี่ย
อ๋อตรงต้นไผ่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ถึงดอกไม้กั้น
อ๋อถึงตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
ฝั่งนี้ของหลาน
อันนี้คือร่มชื่อร่มไผ่นะพี่เนาะ นะครับร่มไผ่ นี่ของพี่ครับเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันบริเวณนี้เลยนะครับทุกคน โอเคครับไปกางเต็นท์กัน ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร่มไผ่แคมปิ้งนะผมกางเต็นท์เล่นน้ำนะทุกทุกคน นี่นะครับบรรยากาศนะเพื่อนๆดูนะครับโอ้โหกางเต็นท์ติด หน้าน้ำตกเลยนะครับทุกคนดูที่ครับโอ้โห โคตรดีครับ นี่นะครับผมเป็นน้ำตกนะครับ ยาวไปนู่นนะครับหลายชั้นเลยครับน้ำตก ถึงนู่นเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนลงไปดูน้ำตกนะครับผม ไป ครับทางเดิน มีชิงช้าให้นั่งนะทุกคนนะ โอ้โหโคตรดีครับผมดู ทางทานยาวเลยนะครับทุกคน นี่นะครับยาวไปเลยนะครับผม บรรยากาศดีนะครับที่นี่ สวนร่มไผ่นะทุกคนนะ ถ้าเพื่อนๆว่างก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เต็นท์ก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมหมูกระทะของพวกเรานะครับบิ๊กก้องนะครับผม ไงวะหมูกระทะร้านนี้
อร่อยค่ะ
ครับผม
กินตลอดเลยนะคะ
สำหรับที่นี่ก็บรรยากาศโดยรวมผมว่าโอเคมากเลยนะครับทุกคน เอาหมูให้ดูหน่อย ยกหมูให้ดูหน่อยครับ เป็นไงคิดว่าอิ่มไหมเนี่ย
อิ่มค่ะ เยอะนะคะ
เยอะเลย นะครับทุกคนบรรยากาศนะครับ ริมน้ำตกเลยนะครับทุกคน อันนี้อยากมาเที่ยวแล้วอยากมากินหมูกระทะเนี่ย
อยากมากินหมูกระทะ
เธอไปจัดของเลยเดี๋ยวพี่จัดทานเอง โอเคเลยนะ
เทเลย
ครับแล้วก็เริ่มก่อไฟกันแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ ชุดเล็กนะครับอันนี้เราสั่งชุดเล็กมาเท่าไหร่นะ ชุดเล็กเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ชุดเล็กสามร้อยห้าสิบนะครับ แต่ผมว่า เยอะเยอะอยู่นะครับเนี่ยทุกคนเยอะอยู่นะ แล้วก็มี อาหารเพิ่มเติมด้วยนะครับทุกคนอะไรครับเนี่ย มันคืออะไร
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นกุ้งโอ้โหมีกุ้งนะครับทุกคน น่ากินมากเลยทีเดียว
จะกินให้ดูนะคะ
เยี่ยม ครับ เออมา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  นี่นะครับทุกคนหมูกระทะของเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม โอ้ยเพื่อนดู นี่ไงหมูกระทะควันกระจายเลยครับ เป็นยังไงบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศดี ฟ้าใสโปร่ง
นะ
เย็น
เย็นสบายเนาะ
เย็นสบายแล้วก็ ตรงเนี้ย หินตรงเนี้ย นั่งเล่นน้ำได้ นอนเล่นน้ำได้
น้ำเย็นเลยนะ
น้ำเย็น เย็นไหม
เย็น ตอนนี้ตัวเล็กก็ ตอนนี้ตัวเล็กก็นอนอยู่ในเต็นท์ยังไม่ตื่นครับตอนนี้ก็แปดโมงแล้วอากาศมันดี เมื่อคืนนอนหลับไม่รู้เรื่องเลยครับไม่ตื่นเลยเมื่อคืน ยิงยาวเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวตื่นมาก็ เล่นน้ำอีก
ทำมาเล่นน้ำ แล้วเป็นไงห้องน้ำที่นี่เป็นไงบ้าง
ห้องน้ำสะอาดค่ะ สะดวก
เราไม่ไกลจากที่พักแล้ว
ไม่ไกล ลานสะอาดค่ะ พื้นที่ก็พอเหมาะ
เท่าที่ผมสอบถามเมื่อวานก็ เป็นร้านข้างหลังนี่ก็เป็นญาติเครือญาติกันหมด มีร้านค้า ตรงนี้มีร้านค้าด้วยเนาะ
ร้านค้าสะดวก ยำอร่อยนะ
ยำอร่อยใช่ไหม
ใช่ กินสองจานละ
เหมาะการมาพักผ่อนนะครับที่นี่ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อยากให้ลองมาเที่ยวนะครับที่สวนร่มไผ่นะเพื่อนนะอยู่ แถวชะอมแก่งคอยสระบุรีที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่บรรยากาศดีนะครับรอบข้างก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ วิวเขาสวยงามนะครับที่นี่ อากาศดี นี่เป็นช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับมันจะสวยมากเลยนะครับรอตัวเล็กตื่น ข้าวแล้วเราก็จะอาบน้ำกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคน ยูฮูโคตรได้ feel เลย บรรยากาศเช้านี้นะครับผม โอ้ยโคตรดีครับเพื่อนๆดู สวนร่มไผ่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันนะครับ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะทุกคนนะ ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมของผู้ชายสองห้องนะครับ ของผู้หญิงสองห้องนะครับผมแยกย้ายแยกกันนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับผม ก็จะมีชักโครกนะเพื่อนๆมีชักโครกมีฝักบัวนะครับผม ห้องอาบน้ำนะครับผม นี่นะครับ จะมีชักโครกมีฝักบัวอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็ ดีนะครับผมถือว่าดีเลยนะครับก็ไม่ไกลจากลานกางเต็นท์ด้วยนะครับห้องน้ำก็นี่ครับ มันจะเป็นน้ำลำธารนะเพื่อนๆนะบรรยากาศดีนะครับที่นี่ ถ้าเพื่อนมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
จับภาษาโซดา
เออเก่งจังเลย
แต่มันหายไปสามตัวเนาะหายไปสามตัวตัวใหญ่
เก่งจังเลย
โอเคเดี๋ยวเรา อายุค่ะ
เอ็นเจอพี่กันมาเอ็น เออ เอ็น
ว่า
พี่เล่นแบบพี่ไหมล่ะ
สองตั้มรับนะ เพื่อนเต็มเลย
ทุกคนหลังจากที่เราเก็บสัมภาระเก็บเต็นท์อะไรเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับไปทำงานกันต่อไปนะครับผมสำหรับที่นี่นะครับค่ากางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบบาทต่อวันเท่านั้นเองนะครับทุกคนบรรยากาศแบบนี้เลยครับดีมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวยังไงผมมีทริปท่องเที่ยวใหม่ๆที่ไหนอีกผมก็จะนำเสนอเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับทริปนี้บ๊ายบายครับ